สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆมาทำขนมงาใบเตยกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะหอมกลิ่นใบเตยและมีความเป็นไทยของกลิ่นงาด้วยค่ะ และสูตรนี้เราจะใช้ใบเตยอยู่ประมาณ 3-4 ใบนะคะ หั่นใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเตรียมเข้าเครื่องปั่นกันเลยค่ะ และเติมน้ำลงไปอยู่ 300 มล. นะคะ ถ้าเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากรองด้วยผ้าขาวบางกันค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นกันเลยค่ะ จากนั้นให้เติมเกลือลงไปอยู่ 1/4 ช้อนชาค่ะ และเติมน้ำตาลทรายลงไปอยู่ 100 กรัมนะคะสำหรับใครที่ชอบหวานก็สามารถเพิ่มหรือลดปริมาณตามต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เตรียมแป้งข้าวเหนียวอยู่ 120 กรัม นำน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาผสมในแป้งข้าวเหนียวได้เลยค่ะ จากนั้นให้พักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ ระหว่างที่รอพักนะคะ ให้นำงามาคั่วให้เหลืองเลยนะคะ สามารถใช้งาดำหรืองาขาวก็ได้ค่ะ คั่วงาให้ใช้ไฟประมาณไฟกลางหรือว่าไฟอ่อนนะคะ คั่วจนกว่าตัวงาเขาจะเหลืองและมีกลิ่นหอมเลยค่ะ ถ้าครบเวลาพักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เติมน้ำมันพืชลงไปอยู่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เทใส่ในหม้อกระทะ เดี๋ยวเรานำไปเคี่ยวกันเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตัวเนื้อแป้งนะคะ เขาจะค่อยๆเหนียวและหนืดขึ้นนะคะ ถ้าเนื้อแป้งเขาจะมีความแบบใสขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เขาจะไม่ติดกระทะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำมาเทใส่ในงาได้เลยนะคะ หรือว่าคลุกงาโรยงาได้เลยค่ะสำหรับขนมงาใบเตยนี้นะคะ เขาจะมีความแบบเหนียวนุ่มและมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเป็นขนมไทยที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ